สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับและวิธีเรียบง่ายครับผม นี้เรามีโอกาสดีๆนะครับพี่น้องครับได้เดินทางมาเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับหลังจากซองที่ ยี่สิบสาม ครบรอบไปทั้งหมดหกรอบนะครับพี่น้องครับเราก็มาตามต่อนะครับพี่น้องครับแนวทางเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับตำเล่ากับโค้ง
ตามไป
ครับพี่น้องครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
เอายี่สิบเก้าเนาะ
ครับ
เออยี่สิบเก้านะครับพี่น้องโทษทีครับพี่น้องครับ
ยี่สิบเก้า
ซองที่ ยี่สิบสี่ทับหนึ่งครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับช่างจรวดปังปังครับช่างจรวดสวัสดีครับช่างจรวดครับ
อีกครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชม และก็ เอฟ ซี ที่ติดตามซองอาลาน มาตลอด เดินทางมายาวไกลมากเลย เป็นระยะทางก็ถือว่าโอ้ หลายโลหลายกิโลหลายลี้
ลายลี
โอ้ นานมาก ซองที่ยี่สิบสามก็ถือว่าโชคดีกันหลายคน
ครับ
นี่เรามาเปิดซองใหม่วันที่ยี่สิบเก้า
ว่าโชค
ครับ
ซองที่ยี่สิบสี่ทับหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้า วันพุธ เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ครับ
ซองที่ยี่สิบสามผ่านไป
ครับ
ซองที่ยี่สิบสามผ่านไปทั้งหมดหกรอบ
ครับ
เข้าไปกี่งวดแล้วก็เข้าตัวไหนบ้างครับช่างครับ
โอ้ เข้าห้าสองก็มี เข้าห้าสามศูนย์เก้าแปดศูนย์
ครับ
หลายตัว
ครับผม
ก็ถือว่าโชคดีทุกท่าน เลขอาจจะมีหลุดมีเข้าก็เป็นธรรมดาเนาะ
ใช่ครับท่าน
แต่ต่อขอให้เข้าเยอะๆก็ก็ได้ ได้ตังค์กันหลายคนนะ ครับ เลขสองลำเราก็ถือ ไปเอามาทุกรอบ
ครับ
ครับถ้าผมได้ลงไป ก็จะเป็น มัธยกเอามาให้แล้วแต่ ความสะดวก
ครับ
ที่เข้ามาไม่ได้ผมต้องลงไป ครับ มันเป็นเลขที่ ไม่รู้มันก็เข้าเข้าเข้าเรื่อยๆ ผมก็งั้นซองที่ยี่สิบสามเนี่ยเลขห้าสองสามเนี่ยผมว่าจะมาบ่เนาะ มาบ่เนาะ
ช่างก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยมั่นใจแต่เข้าดี
แต่มาดีมาดี
โอ้ มาดี
ครับ
เพราะเลขที่มาทุกรอบเขียนให้มายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะ
ครับ
สลับตำแหน่งก็ไม่ได้สลับปุ๊บก็ กลัวว่าเอาเลขไปแล้วเปลี่ยนแปลง เอามาไงก็ก็จะ
อืม
ให้เป็นอย่างนั้นแหละ เป็นเลขที่ ออกแล้วออกอีกออกได้ออกดี
ครับ ไปออกดี
ออกได้ออกดีจริงยอมยอมรับ
เอฟ ซี คงจะมีโชคมีลาภกันหลาย คนเนาะ
ครับ
ครับ
เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันหลายคน แต่ดูท่านที่มาใหม่ก็อย่าเพิ่งซื้อเยอะ
ครับใช่ท่าน
ซื้อน้อยๆค่อยค่อยเป็นค่อยไป ลงทุนไปก่อนถ้ามีทุนค่อยเติมเติม เยอะขึ้นไปถ้าไม่มีทุนเราก็ ห้าบาทสิบบาทก็ไม่แนะนำให้เล่นเยอะเล่นแค่พอประมาณ ครับหรือใครที่ยังไม่ไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งซื้อ
ครับ
ดูไปก่อนแต่คนที่ไปจำเขาก็จะซื้อเอง คือดูว่าเลขไหนคนมาแต่เลขลาวซองกับล้าน ส่วนมากเขาก็จะตัดหน้า
อื
<coughs> ถ้าสามแต่สามตัวเนี่ยมา
ม ส่วนมากจะจะจะตัดหน้าจะเข้าตลอดเลยท่านเนาะ
ไอ้เลขสามตัวเนี่ยเข้าตลอดมันมัน
ครับ
มันมันก็แปลกเลขสามตัวเนี่ยรอบที่แล้วเข้า ไอ้ห้าสองก็เข้า
ครับ
สามห้าก็เข้าเนี่ยเลขสามตัวมันติดมา แปดศูนย์ก็เข้าเก้าศูนย์ก็เข้า
ครับ
มันก็เออมันมันเป็นเรื่องที่น่า น่าสนใจ
วันนี้เป็นวันเปิดซองใหม่
อันนี้เปิดซองใหม่ยี่สิบเก้า
แอดสังเกตเห็นเสื้อก็น่าจะเป็นเสื้อใหม่แล้วเนี่ย
เสื้อใหม่ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยที่ส่งมา
<laughs> อาจจะเป็นเสื้อใหม่เหมือนกันอะไรก็ใหม่ๆไม่หมดเลย
ขอบ เอฟ ซี เอาเสื้อส่งเสื้อมาให้
ครับ
ขอบคุณด้วย เอฟ ซี ช่องที่นี่วิถีเรียบง่าย วิถีชาวบ้านเนาะ
ครับผม
ที่นี่วิถีชาวบ้านแหละส่งมาให้ถ้าจำไม่ผิด
ครับ
ส่งมาให้ใส่ผมก็ใส่เลย ใส่ก็สวยดีเหมือนกัน
ใส่ใส่เปิดซองที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ด้วยเนาะ
กับสองยี่สิบสี่
ครับ
ใส่เสื้อใส่สวยเหมือนกันดีใจขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย
เขาได้สิ
ว่าผมใส่เสื้อเก่าๆมาเยอะแล้ว
อืมเห็นเขาว่าช่างชอบใส่สีเขียวเนาะ สีเขียวคือเป็นเสียวเขียวเสียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับ
ครับ
เขียวแล้วมันผ่านตลอดเมื่อเราไม่ติดไฟแดงไง
อืม
เขียว มันเป็นเสื้อนำโชคมันเป็นมันมันเป็นเคล็ดลับ
ครับ
เขียวเหนียวซับ โอกาสถูกก็มีเยอะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเปิดซองใหม่ จะเป็นเลขอะไร
ครับผม
รอบนี้ซองที่ยี่สิบสี่นี่
ไม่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 พูดอะไรนั่นก่อน
นะ
เป็นเป็นเป็น เป็นยังไงครับซองที่สี่เป็นยังไง
ตอนที่ยี่สิบสี่มันมันเลขมันมาไม่เหมือนซองก่อนๆนะ
เออแตกต่าง
ผมนั่งดูเลขแล้ว
โอ้เป็นเป็นยังไงลองลองเปรยๆให้ เอฟ ซี ได้ฟังหน่อยได้ไหมครับผม
ปกติอ่ะ มันมามันจะต้องมีตัดหน้าตัดหลังให้เรา
เออ
ต่อหน้าต่อหลังเหมือนมาสามตัวแล้วต่อหน้าต่อหลัง
เออใช่
คือสองล้านมันจะมี บนสามคือเลขสองล้านเนี่ยสามตัวมันชอบแตกบ่อยไม่แตก
ใช่
แตกข้างก็แตกหน้าแตกหน้าแตกข้าง
ครับ ครับ
หรือไม่ก็แตกโต๊ด แต่มารอบมารอบนี้ เอตัดหน้าให้อยู่แต่ว่าไม่ต่อหน้าต่อหลังให้เรา
ไม่ต่อให้ใช่ไหม
ครับเหมือนให้เราต่อเอง
โอ
แต่ว่าเลขมันมันเปลี่ยนตำแหน่งมา
้
แบบ เหมือนเป็นเลขเจาะจงอะ
ครับผม
เรานี้ไม่ไม่ตัดหน้าตัดตัดแต่หน้าให้
ครับ
แต่ พวกหน้าพวกหลังไม่มี เป็นเลขที่เหมือนเลขฉีกฉีกตัวตรงฉีกตัวตรงมา
โอ้
ครับเพราะว่าเลขเลขสองตัวท้าย ถูกอยู่แต่แต่มันมันไม่เหมือนสามตัวตรงที่ชอบ
โอ้
แตกหน้าแตกแตกหน้าเรื่อย
ใช่
ครับ
ส่วนมากแตกหน้าจะเข้าตลอดเลย
แตกหน้าตลอดที่เราตัดแล้วมันแตกข้างหน้า
ครับ และเปิดซองและซองซองครั้งแรกนี่ส่วนมากจะปังทุกรอบเนาะ
ใช่ฟังทุกรอบ
ครับ
ก็คือเปิดปุ๊บ แตกตัวตรงเลยห้าสอง
ครับ
คนที่ซื้อประจำเขาก็จะ จับไอ้ตัวที่เราตัดข้างหน้าแล้วไป
จะรู้ จะรู้เนาะ
ครับ
แล้วก็อยากให้ช่างพูดใน เอฟ ซี ใหม่นะเพราะ เอฟ ซี ใหม่ติดตามเข้ามาเยอะมากเลย แล้วก็ยังไม่รู้วิธีเล่นว่าต้องเล่นยังไง ต้องเสี่ยงโชคยังไงต้องไปมายังไงถึงได้มาถึงยี่สิบสามสิบสี่ซอง ครับผม
ซองละล้านนี่ ครั้งแรกๆถ้าผมพูดถ้ามาใหม่คนที่ยังไม่รู้ว่าถ้าย้อนดูคลิปไปปีหนึ่งคงไม่มีใครไปย้อนไปดูหรอก
ครับ ครับผม
อันนี้ได้บอกว่าเอ๊ะมายังไงถ้าผมไม่เล่าทุกทุกงวดบางคนมาคือทุกงวดจะมีคนเพิ่มใหม่มา สิบยี่สิบคนยี่สิบสามสิบคนอย่างเงี้ย
ทันนะครับ ครับ
ถ้าเราไม่พูดคนก็จะไม่รู้ ถ้าให้เขาเลื่อนไปดูปีที่แล้ว ก็คงจะไม่มีใครเลื่อนดู
<chuckles> ใช่ท่าน
ครับถ้าถ้าอาระบทนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเลขก็คือ เลขเนี่ยที่มาน่ะตอนนั้นน่ะคือมันจะเป็นช่วงที่องค์ดำไม่มีคลิปไม่มีเลขปล่อยติดเข้าพรรษา
โอ้
หรือติดงานก็จะไม่ได้เลขก็เลย มัคทายกที่สนิทกันอยู่ฝั่งลาวอ่ะ ก็เป็นเพื่อนสนิทเลยแหละมัคทายก เอาเลขมาให้บอกว่าเป็นเลขพระอาจารย์สองล้านให้ลองเอาไปซื้อดู
ครับ
ผมก็ไม่ได้มีความหวังว่าจะถูกหรือไม่ถูกอะไรก็เออเอามาก็เอามา
เอามาก่อนเนาะ
มาก่อนเพราะว่า แล้วแต่ฝากเงินทำบุญกับพระอาจารย์เท่าไหร่ก็ได้ท่านไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกแต่ว่าฝากเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าชื่อมันซองละล้าน
ครับ
ซองละล้านผมไปคำนวณแล้วมันตก ซองละล้านเนี่ยไม่ใช่ล้านบาทไทยอ่ะ
<chuckles> บางคนนี่นะไม่เข้าใจ
บางคนโทรมาดราม่าผมไม่มีเงินล้านไปซื้อทำไมซื้ออะไร
<chuckles>
มันไม่ดีไปซื้อหวยทำไม ซองละล้านเป็นล้านกีบ
ร้านกี่เลย
ถ้าล้านกีบผมตีกันไทยประมาณพันห้าตอนนั้นเนี่ยผมไปพระอาจารย์ไปข้าวร้อยไม่มีตังค์
โอ้
ก็ไม่คิดว่าเลขจะเข้าด้วยถ้าซองละล้านไม่ออกอ่ะ งวดแรกไม่เข้าอ่ะ จบจบตั้งแต่ซองแรกแล้วแหละไม่ได้มาถึงซองที่ยี่สิบสี่หรอก
จบเลย
ครับ
ถ้าไม่ดีจริงเลยท่านเนาะ
ไม่ได้จริงไม่ถึงซองที่ยี่สิบสี่
ครับ
แต่มีคนชมว่า คือซองซองแรกน่ะมันออกอยู่ห้ารอบซองที่สองอีกอีกห้ารอบ
ครับ
แต่มันแตกสามตัวด้วยมันเลยดัง
แตกสามตัว
ครับ
ปกติที่ผ่านมาสิบสองสิบสามซองนี่สามตัวจะแตกทุกรอบเลยนะ
ทุกรอบอันนี้รอบที่รอบที่ยี่สิบสองก็ถือว่าปังยี่สิบสามก็ถือว่าปังนะ
ปังใช่ปังครับ
ครับ
ปังมากเลย
เข้าติดต่อกันเลยเก้าแปดเก้างวด
จะแตกสามตัวก็ จะแตกสามตัว
จะแตกเวียนจะแตกก็ไม่แตกแล้วตอนนั้น
ตั้งตั้ง ตั้งแต่ห้าสองสามจะแตกสามตัวมันไปอยู่ข้างหน้า
ครับตัวข้างหน้าหมดเลย
จะแตกเก้าแปดศูนย์ดันมาสี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์
จะแตกเก้าศูนย์แปดก็แตกเก้าหนึ่งแปด มันก็ หวาดเสียวเป็นเลขที่หวาดเสียวเลยนะตาม
ต้องมันจะหวาดเสียวอย่างเดียว
ครับ ก็ถือว่า ไอ้เลขมันมีเข้ามีหลุดมีหลุดมีหลุดมีเข้าเนาะ
ครับผม
ครับก็ถือว่า มันเป็นความชอบ แต่ เอฟ ซี ก็ดูบางขอบคุณบางท่านที่ โทรมา แล้วก็แสดงความคิดเห็น
ครับ
ครับ ว่าเลขพระอาจารย์เป็นยังไง
ครับ
ก็คือเลขมันมาอย่างนี้จริงเลขจะมีมาแค่หกชุด
อืม
ชุดหนึ่งซื้อได้หกรอบ มันเลยเป็นทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่ทับห้าทับหกถ้าเราไม่เขียนทับ แต่กลัวจะงง
พี่น้องจะไม่เข้าใจ
แต่คนที่เล่นประจำมาแต่ก่อนเขาจะถ้ารู้ว่าซองปุ๊บเขาจะรู้รู้วันว่าหกครบหกรอบ
ครับ
แล้วจบซองใหม่จะมาแต่คนที่ไม่รู้ ก็หลงวัน หลงวันลืมซื้อโอ้เสียดายโอ้เสียดาย
ใช่ท่านส่วนมากเป็นอย่างนั้นเลย
เราก็ต้องเขียนเป็นอย่างเราเริ่มเขียนมาที่ ทับหนึ่งทับสองเริ่มเริ่มสองที่ยี่สิบสอง
ครับ
กันคนงง ถ้าเราไม่เขียนเนี่ยคนเอ๊ะ สองยี่สิบสองจะซื้อยังไงจะหมดรอบวันไหน
<chuckles> จะเล่นยังไง
ครับ
จะเน้นตัวไหนเนาะอย่างนี้เนาะท่านเนาะ
จะเน้นยังไง
แต่ผมว่าหกรอบนี่แสดงถือว่าตัวเลขน้อยมากเลยนะท่าน
น้อยมันหกตัว
ครับ
บางคนเอาจับรอบละตัวแล้วกันถ้าคน อยากซื้อแบบประหยัดเนาะ
ครับ
ครับ
ผมชอบตัวนี้หกรอบชอบตัวนี้อาจารย์ไปจับตัวหนึ่งไปออกตัวที่สองจับตัวที่สองออกตัวที่สามบางคนซื้อทุกตัว
ใช่ ซื้อทุกตัว
เลขไม่ได้มีเป็นหางว่าวเลขมีหกชุดต่อรอบ
ใช่
ซื้อหกรอบก็ซื้อตัวเดิม
ครับ
ใครว่าเลขเยอะไม่มีนะผมว่าผมเลข เลขพระอาจารย์นี่น้อยที่สุด
ครับอ่าถือว่าได้เวลาที่ เลิกงามยามดีแล้ว
ครับ
ช่างจะ เตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับจะเปิดแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนเด้อ เลขนี้มามาแบบไหนผมเขียนแบบนั้นได้นี่
เปิดแล้วเปิด
มากทายกฝั่งลาวดูด้วยเด้อผมไม่ได้เปลี่ยนเลขเลขมาอย่างเงี้ยปล่อยปล่อยไปอย่างเงี้ยเขียนมาอย่างไงผมปล่อยอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ เออไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
ครับ
ครับ
ด้วยสัจจะวาจา ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเลขแน่นอน
ไม่แก้ครับ
ไม่แก้เลขไม่แก้ตำแหน่ง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิด เปิดแล้วเปิดแล้ว
ชัวร์
นี่ครับ
โอ้โหสวยงามอีกแล้ว
เลขมา ครับ เจ็ดหกแปด
อืม
สองหกห้าเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าหกสี่สามเจ็ดมาในเลขนี้นานแล้วนะไม่เคยเห็นมา
สวยงามอีกแล้ว ไม่เห็นมาแล้วท่านเนาะ
เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเลขสามตัวนี่ไม่เคยเห็น
ว่าน่าจะแตกเหมือนเดิมแล้วมั้งนี่ <laughs> ขนาดตัวเลขแล้ว
เนาะ
แต่ตัวสวย
เนี่ยปกติ เจ็ดหกแปดเนี่ยนานแล้วท่านเคยให้เลขนี้มานานมาก
ๆครับ
น่าจะสองเดือนที่แล้วน่าจะให้เจ็ดหกแปดมาแต่แต่ ศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยไม่ได้ให้มานานแล้ว
ใช่ศูนย์หนึ่งเก้านี่นานมากเลยนะท่าน
นาน
ตามสังเกตดู
นานมากเลย ครับ นานมากไม่ได้ให้มา
ครับ
แล้วก็สองหกห้าเก้า หกสี่สามเจ็ด เลขนี้เราระวังให้ดีเนี่ยสามเจ็ดอีกมีสิทธิ์มา
สามเจ็ด
ว่าเอสขับรถทะเบียนสามเจ็ดมาหรือเปล่าไม่รู้แต่มาตรงกัน
สามเจ็ดตรง
ใช่ไหม
ครับ
เป๊ะเลย
อันนี้ไม่ได้รู้กันมาก่อนนะ
<laughs>
พูดแล้ว สองห้าห้าสองในห้าสองสามมาบ่อย
ใช่
ใช่ครับ
นี่เราวันนี้ผมก็ไม่รู้ได้เลขนี้มาแล้วไม่รู้ว่าเอาเอสเอารถคันใหม่มา
ครับ
อืม
ครับ ศูนย์หนึ่งเก้าหกสี่สามเจ็ด
อืม
เนี่ยแถวแถวที่สองนะแต่ถ้าท่านที่ยังมาใหม่
ครับ
ก็กรุณาถ้าตัดก็ตัดเจ็ดหกนี้ด้วย
ครับครับ ครับลองอธิบายว่าแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ
ซื้อยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
คือวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะ คือซองกับล้านเนี่ย มาหนึ่งสองยี่สิบสี่จะซื้อได้หกรอบ
คือมัน
ครับ
ซื้อวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ดวันที่สามวันที่ห้าวันที่เจ็ดวันที่สิบ
ครับ
ซื้อวันพุธวันศุกร์วันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันจันทร์
ครับ
แต่ต้องซื้อให้ตรงกับวันแต่ละรอบคืออย่างยี่สิบสองวันที่ยี่สิบเก้า ที่เรามาชอบเลขไหนครั้งนี้
ครับ
ปกติชอบแถวบนชอบแถวล่าง
ถึงว่าเปิดซองแรกนี่ ท่านชอบเป็นพิเศษ คือชอบทุกแถวบนใช่ไหมท่าน
แต่เรานี้ผมชอบแถวล่างเลย
<laughs>
ไม่รู้ว่าชอบตรงเลขที่เลขที่ผมชอบออก
โอ้ หมายถึงวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบเก้า
ที่ยี่สิบเก้านี่ช่างชอบตัวล่างนะครับพี่น้องครับศูนย์หนึ่งเก้า
ชอบศูนย์หนึ่งกับหนึ่งเก้า
โอ
คือเลขเรามัน้จะเน้นตัดหน้าเนาะเจ็ดหก
ครับ
เจ็ด แต่ถ้าซื้อกักไว้ซื้อไอ้สามตัวเลยลงตรงได้เยอะ
แต่ผมสังเกตดูว่าสามตัวจะไม่ตัดจะหายไป
ครับ เออสามตัวที่จะตัดจริงๆต้องตัดหกแปดให้แล้ว
จะตัดเออ ใช่
แต่เราไม่มามาแตก
ครับ
ก็เหมือนท่าน
สงสัยสามตัวแตกแน่นอน
เออเหมือนว่าเราตัวนี้ออกอยู่แล้วแต่เรามาตัวเน้นตัวนี้ช่วยนะ
ครับ
ว่าตัวนี้มันไงมันก็แตกอยู่แล้วเขาเลยอาจจะตัดตัวนี้ให้
อืม
ครับ เนี่ยมีมีสองหกมาสองหกก็ให้เป็นสองเก้า
โอ
หก้สี่ก็เป็นเก้าสี่
ย หมายถึงว่า
ครับ
หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกได้
ใช่หกเก้าเก้าเป็นหกอันนี้อาจจะเป็นห้าหกก็ได้แต่ว่าถ้าเขียนมันจะเยอะ
ใช่ท่านเนาะ
เลยเอาตรงๆเลยแหละวัดดวงไปเลย
เราก็ใช้ผลวิใช้วิจารณญาณในการ
ครับ จะพิจารณาในการรับชม
ดูเนาะ ครับ
ครับ นี่ลองลอง
ตัวนี้เป็นซองที่เปิดครั้งแรกยี่สิบสี่ทับหนึ่งครับพี่
ยี่สิบสี่
ทับหนึ่ง
น้องครับ
สี่ทับหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้าวันพุธ
ครับ
ตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
ถ้าท่านชอบตามผมก็ซื้อ นี่แหละทั้งหมดนี่แหละ
ครับ
แต่ถ้าชอบตัวเน้น ผมเน้นเน้นแถวล่าง
อืม
ศูนย์หนึ่งเก้านี่เป็นแต่มาคัก
อืม ติดตามมาครับ
เป็นแต่มา
ซอง งามมากนะท่านเนาะ
ง่ายมากเลยนี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้านี่
ว่าเป็นเลข มีแต่เลขมงคลทั้งนั้นเลย
ศูนย์หนึ่งเก้านี่เป็นเลขมงคลนะผมว่าเนาะ
ครับ
ศูนย์หนึ่งเก้าหกสี่สามเจ็ด
เปิดครั้งแรกอาจจะแตกสามตัวก็ได้เนาะ
ขอเปิดได้แต่สามตัวนี้พึงระวังไว้ว่ามันชอบออก
อืม
เจ็ดหกแปดนะไม่ใช่เจ็ดอย่างอื่นนะนี่เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
กามางี้เขียนเจ็ดหกแปด
เป็นเจ็ดเก้าแปดได้ไหมอ่ะ
ได้เจ็ดเก้าแปดก็ได้
ได้นะ
แต่ทน
เจ็ดเก้าแปดก็ได้เนาะ
ครับเก้าแปด
อืม
ศูนย์หนึ่งหกก็ได้
อย่าลืมนิดโน้ตด้วยครับหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ ลองดู
ครับ
ครับ
นี่ครับ
อ่า
เจ็ดหกแปดแถวบนสองหกห้าเก้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งเก้าหกสี่เจ็ดสามเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถ้าถ้าคนชอบแถวล่าง ต้องตัดศูนย์หนึ่งด้วย
โอ
หนึ่งเก้าด้ว้ย ครับ
ตัวที่ขีดตัวที่ที่ขีดไว้นี่ตัด
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ชอบ
ให้เอฟตัดตัดเลยเนาะ
ชอบชอบออก ตัดเลยครับ เอฟ ซี ตัดเอง
ครับตัดเอง
คือเลขเดียวกันแต่ถูกไม่เหมือนกันอันนี้เป็นเลขเหมือนเป็นเลขสนาคือบางคนเลขเดียวกันแต่ตัดไม่ถูก
ครับ ครับ
ให้ตัดอยู่ที่บุญของท่าน บางคนเขาก็ตัดเป๊ะถูกแล้วบางคนก็ซื้อ แต่เลขสามตัวเนี่ยเป็นแต่มาที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
ตามมา
มัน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 หลายรอบแล้วมันมันตั้งแต่ห้าสองสาม
วนเวียนหลายรอบแล้วท่านจะแตกสามตัวเนาะ
มันวนเวียนวนเวียนวนเวียนจะแตกไม่แตกจะแตกไม่แตก แต่ศูนย์หนึ่งเก้านี่ มันใจมันใจดี อันนี้เป็นส่วนตัว
แต่น่าจะ น่าจะเข้าเหมือนกับสองงวดที่ผ่านมาเนาะสองสองรอบที่ผ่านมาสองที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามนะท่านเนาะ
ครับ โอ้สองสองสองนี่ปังมาก
ถือว่าเปิด
เอฟ ซี นี่ชอบชอบ
แสดงว่าปังมากเลย
เปิดปุ๊บได้ปั๊บเปิดปุ๊บได้ปั๊บก็คือว่าถึงหลังๆอาจจะห่างๆแต่ว่ามัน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 ได้ใจ
เปิดปุ๊บได้ปั๊บเลย
ครับ
มันมีทุนน่ะ
คนที่หา คนที่หาตัวเลขมาก็ก็ดีใจด้วยนะท่านเนาะ
กูว่าดีใจกว่าเราก็ภาวนาให้มันออกออกเถอะออกเถอะ
เอฟซี ครับไม่ใช่ว่า แต่มันเป็นแนวทางนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะท่านเนาะ
ใช่แค่เป็นอังคาร
แต่ก็อยากให้ออกให้เข้าทุกรอบเพื่อเอฟ
ครับ
ซี เนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ใบเดียวนะผมจะไม่เขียนใบต่อไป คือใบใบนี้ก็ขอให้เป็นใบนี้ไปเลย
ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ ฝากมันมี มีเดี๋ยว เอฟ ซี หลงมีช่อง ช่องพี่โจพารวยมาถ่ายด้วย รอบก่อนจะเป็นสองใบ เดี๋ยวนี้จะเป็นใบเดียว เอฟ ซี งงงงใบ
อ๋อเพราะว่าตัวเลขไม่มีเหมือนกัน ยังไงได้
ไม่มีตัดตัดไปด้วยไงตัดไปเลขอาจจะไม่เหมือนกัน
มันมันจะเยอะขึ้น
จะเยอะขึ้น แจ้งเอฟ
อ๋อ
ซี ว่า
งงเลย
ก็คือคือที่ถ่ายประจำคือสองช่อง
ครับ
ช่องคุณโจพารวยก็มาถ่ายเหมือนกันแต่ว่าเป็นการไลฟ์เป็นการสัมภาษณ์สด
ครับ
วันต่อวัน กับแต่กลัวเลขจะเยอะแต่แต่เอาเอาแผ่นนี้เป็นแผ่นหลักแผ่นเดียวดีกว่า
ครับ ครับผมใช่
คือ
เอฟ ซี ก็จะงงนะ
กลัวจะงงถ้าเป็นสองใบงงผมเลยพยายามแม้แต่เลขไทยพยายามขอใบเดียว
เออใช่ท่าน
ถ้าสองใบเมื่อไหร่เขาจะงง
ถ้าไลฟ์ไป เอฟ ซี ก็เห็นเอ้า
ใบนั้นอยู่ไหน
เอออยู่ไหนไปไหนไม่มีหลายใบ
ครับออกแล้วทำไมไม่เห็นใบนั้นเอา
ครับ
ครับก็คือถูกก็ถูกไปเลย
ใช่ท่าน
ถูกใบเดียวหนักไปเลยถ้าสองใบผมเอ๊ะไปซื้อใบนู้นด้วยเอ๊ะทำไม
ใช่
มันเยอะ
ครับ
<coughs> กับลองลองซื้อเด้อวันที่ยี่สิบเก้า
เอา ครับ
สองทุ่ม ยี่สิบสามประมาณนั้นแหละยี่สิบนิดๆมาลุ้นด้วยกัน
ครับ
เจ็ดหกแปดสองหกห้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าหกสี่สามเจ็ดตามนี้เลยครับเลขไม่เยอะหกรอบ
ครับผม
ซื้อตัวนี้หกรอบ โอกาสได้รับโชคเยอะโอเคครับผม
ครับผม ครับ ครับที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับมาเปิดซองที่สี่ครั้งแรกนะครับพี่น้องครับยี่สิบสี่ทับหนึ่งวันที่เริ่มต้นวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ ครับ
ประมาณยี่สิบเก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องครับขอให้เฮงๆปังๆ ในกันให้ช่างก็บอกว่า ดูคลิปแล้วอย่าลืมคนละไลค์
ดูคลิปแล้วก็ให้กดแชร์
ครับ
คนละแชร์เนาะ
ใครดูคลิปแล้วเนี่ยหนึ่งขอหนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์
ครับ
ครับ
หนึ่งไลค์ แล้วท่านก็จะมีโชคมีลาภ
เฮงๆปังๆครับ
ครับผม